เอ้ามึงจูงรถมาสั่งมึงก็บอกขับมาวะ
ช่วงนี้ประหยัดเศรษฐกิจบ่ค่อยดีอันใดประหยัดได้มันก็ต้องประหยัด
มากูจะเติมน้ำมันให้นี่3 บาทนี่
บ่ต้องเปลือง
โอ้ย3 บาทบ่เปลืองดอก
ไปขึ้น
ไปได้ไหนบาทนี่
ขึ้นรถ
ซ่อนกันไปแล้วนี่แหละ โอ้มึงได้จูงเอาแล้วนี่ มันฮอดง่ายอย่าบ่โจนะมึงนี่
นั่งซื่อๆก็จมนี่บักอัน
โอ้โหกระบือเลยจังเป็นเพียง
เฮ้ยใกล้ฮอดแล้วด็อกเตอร์เอ้ย
โอ้ ฮอดง่ายเนาะ
ครับ โอ้ยฮอดแล้ว โอ้ยด็อกเตอร์ซอยกูด้วยนี่
โอ้ดัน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 โอ้ยขี่เข้าไปแล้วก็แล้วต้องตั้งง่ายของมึงนี่เนาะ
มึงกับประหยัดเนี่ยแม่ โอ้ยหิวน้ำวะด็อกเตอร์
ออกไปซื้อร้านค้าไว้ละแป๊บเดียว
เปลืองเงินได้ออกไปซื้อนะ
โอ้ย5 บาทหนึ่งก็ได้
แป๊บนึง
โอ้ย อ้าวเก็บสังอีกบักนี่โอ้ย บ่กินน้ำจากไผ่ธรรมชาติเกินกูนึกว่าทาซานดินี่
มาแม่ด็อกเตอร์ มากินกันนี่มันเบิดก่อน
โอ้ย
ว้าว สดชื่นห่าเลยด็อกเตอร์เอ้ยได้การ
นักประหยัดเกินบักอันนี้โอ้ย เออโจเขาไม่อยากกินอยู่นี่
ยังบ่ทันมีดิ
เขาลืมซื้อแนวกินเขามานี่หว่า
น่าไปซื้อเห็ดสางเปลืองเงิน
เฮ้ย มึงเห็นเรื่องของมึงก่อนนี่
อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะหาเงินหาทองยากยากนี่อันใดเฮาอันพอได้อัน ประหยัดหมู่หันเฮาต้องประหยัดแหละเข้าใจมั้
ประหยัด
เก็บไว้ใช้หนี้งวดรถแน่ งวดบ้านอีก หนี้สหกรณ์แน่ โอ้ยจักธอสจักธกสจักอมสม จักอบตอีก บ่ได้เบิดง่ายหนีก็เลยต้องประหยัดนะช่วงนี้นะเข้าใจมั้ย กูคือบ่แล้วเหือนี่
ประหยัดอีกแล้ว
อัน บินเด้อ
บิน
จัก30 นาทีประมาณนี้ได้มาเต็มบาทแล้วกูเคยเห็นเทื่อนึงละ
มันจะบ่ผิดกฎหมายเขาโจมึงปลอมเป็นพระดิบ่อยากคือไปได้มั้งกูว่า
โอ้ยไปย่านสังกฎหมาย เขาปลอมกันตั้งบักหลายคู่มือนี้นั้นบ่เป็นหยังดอกเฮาประหยัดไป
ประหยัดอีกแล้ว
มึงเป็นสังกะรีเด้อ
ฮะ สังกะรี
เออ นำมา
แม่นอยู่โจเลย
เออนะเสื้อกูนี่ อันเดซาที่เห็นหอ ได้มาตั้งบักหลายนะ เสื้อกูแหละบัดนี้นะ
เขาท่าวะ
มันไปซื้อให้สั่งให้เปลืองเงิน เต็มบาท
ไปเต็มหอกกะลัง ว้าว
ว้า
เช็ดกูนึกว่านอกเครื่องแบบที่พายมันครึ่งท่อน
ไปไหน แบ่ง
มา
มึงกู
เยี่ยม
มึงกู
เอาวะ
บ่ให้ขาดบ่ให้เกินเลยดินี่นะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเลยดิเอาอันนี้ของเตง เด้อพอดี
เว้ยกูถามหน่อยครับว่าแต่มึงประหยัดผลึกไปหรือประหยัดไปเพื่ออย่างวะ
ประหยัดไปซื้อเหล้ากินนี่แหละ
โอ้ซื้อเหล้ากิน